สามประมาณสามสัปดาห์
ครับ
แล้วรู้ผลเลย
รู้ผลเลย
โอ้โหดอกไม่เคยเป็นแบบนี้ แม่เด็กก็ แม่เด็กก็เก็บเก็บล้าเลยอ่ะ
เก็บละเลยแล้ว
เก็บล้าจริง
แล้วเดี๋ยวแล้วไอ้โอ้โหผมผมก็หนักใจแทนคุณพี่สนอนะ แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าจะเลิกใช้โสมแดงนี่มันมันมันเครียดหรือว่าไงครับ
มันเครียดมันเครียดไอ้ตอนที่เก็บนี่แหละ
ทำไม
แต่แต่มันไม่เลิกหรอกก็พูดเล่นกันพูดเล่นกันพูดเล่นกัน
ไม่เลิกใช่ไหมคือไอ้ตอนเก็บมันก็เครียดอยากจะเลิกนะ
อ่าเครียด
ถ้าใช้ไปเก็บตายแน่
นี่ เนี่ยเชื่อไหม
โอ้โห
มันร่วง
แล้วมันเป็นมันร่วงเป็นหนอนไง
อืม
มันเป็นยายืดด้วยนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยค้ำดินเลยนะ
อ๋อ
ยืดค้ำดินเลยนะ
อื
ครับ
ยาเป็นคืบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูที่ที่เก็บไว้ดิ
ม
ครับผม
อืม
มันมันยืดค้ำดินเลย
เหรอ
โอ้ยแล้วดูฝัก
อ่ะจริงๆ
โอ้ยนี่ขนาดนี่ขนาดดูครับนี่ขนาดขนาด
อ่า อ่า
ร่วง
ว่าดูมันร่วงนะครับเนี่ย
นี่ขนาด อันนี้
ร่วงอยู่ใน
อ๋อ
เล็กๆ
พื้นดิน
นี่มันร่วงนี่เล็กๆนะอันนี้คือขนาดนี้คือ
เล็กๆมันร่วงคือว่า
อืม
ฝักเล็กๆแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
เออร่วงในพื้นดิน
คือบางทีมันหนอนกินเราก็ทิ้งไป
อืม
อืมหนอนกินทิ้งไปบางที
อ๋อ
อ
อืมื
ม
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
แต่ คือหนึ่ง โสมแดงเนี่ย ยับยั้งเชื้อรา
ครับ
ผมนี่ที่ปลูกดาวเรืองผมไม่เคยใช้เชื้อราเลยนะอ๋อ
อ่า
อันนี้แน่นอน
ครับผม
มันยับยั้งอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็จะทำให้ดินฟูด้วย
ครับผม
เนี่ยผมฉีดอ่ะเดี๋ยววันจันทร์เก็บหมดผมฉีด
ครับ
สามวันฉีดทิ้งสามวันฉีดทิ้ง
โอ้ครับผมชัดเจนครับอันนี้จากคำยืนยันของ
ยืนยัน
เกษตรกรอันนี้แควนมันแท้เลยครับนี่แควนมันแท้เลยครับใช้แล้วเวลานี้มองดูแล้วจิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมเก็บกระจาย
นะ <laughs> เก็บกระจายเลย
ตาละไฟตาละไฟไม่ว่าจะเป็นอ่าดาวเรือง กะเพรา
หัวละพาถั่ว
ถั่วโหระพาพริก ทุกอย่าง
ได้หมดเว้นสองอย่าง
โอ้โห ต้นเสาก็ต่อไม้
เสาไฟกับตอไม้ตาย
ฉีดไม่งาม
ฉีดไม่ฉีดไม่งาม
ชัดเจนนะครับเพราะอันนี้โสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้รากเดินดีทำให้พืชกินอาหารได้ดีเพิ่มเจริญเติบโตไว ใบเขียวเงาพืชถ้าใบเขียวเงา พืชจะงามสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลผลิตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกข้อมูลดีๆจากคุณพิษณะและต้องขอขอบคุณบริษัทฟอร์เรน่าเน็ตบอร์ดที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชมาช่วยเกษตรกรคนไทยลดต้นทุนตัวจริงครับผมใครรู้จัก
ครับ
รู้จักเรา
เรา คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนโอ้
ไม่รู้จน
เยี่ยม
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 เยี่ยม